กับคนคนนี้เราสามารถไปต่อกับเขาได้ยาวๆถึงขั้นสร้างครอบครัวไหม สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ กับคนที่เราคุยกับคนที่เราคบณปัจจุบันตอนนี้ สามารถที่จะไปต่อด้วยกันจนถึงขั้นสร้างครอบครัวด้วยกันหรือไม่ ตั้งจิตดีๆนะคะ กองที่1ค่ะ กองที่2 ส่วนนี้กองที่3 ให้คุณตั้งจิตให้มั่น เลือกกองที่รู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตาที่สุด 1กองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขา กับคนคนนี้ ที่เราคบที่เราคุยอยู่ตอนนี้ สามารถพัฒนาต่อไปถึงขั้นการสร้างครอบครัวด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ยันแก่เฒ่าได้หรือไม่ 1 2 3 เลือกได้แล้วนะคะสำหรับคนเลือกกองที่1 ถึงขั้นสร้างครอบครัวได้ไหม สร้างได้นะคะ เขาวางแผนอนาคตร่วมกับเราไว้แล้วนะคะ มีความรักให้แก่กัน รักที่สดใส ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนกันและกัน พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างรวดเร็ว แต่มันยังมีอีกข้อหนึ่ง การที่เราจะสร้างครอบครัว หรือพัฒนาไปต่อด้วยกันเนี่ย เราควรจะเปิดเผยตัวตนให้เขารู้จักมากกว่านี้ หรือเราจะต้องรู้จักตัวตนเขาให้มากกว่านี้ ในเนื้อความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง มันจริงจัง มันอยากพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มันติดแค่ใบนี้ใบเดียว คือตอนนี้ยังมีความลับต่อกัน หรือยังมีตัวตนบางอย่างที่มันยังไม่ได้รับการคลี่คลาย ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้นะคะ สนิทสนมกันให้มากกว่านี้ ไม่มีความลับต่อกัน ไปต่อได้แน่นอน ในเนื้อไพ่ตอนนี้หมอมองว่าโอกาส 70% สามารถพัฒนาต่อไปเป็นครอบครัวได้นะคะ สำหรับคนเลือกกองที่1 สำหรับคนเลือกกองที่2 คุณเกิดความลังเล คุณเกิดความกลัว หรือคุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ณตอนนี้ มันเป็นครอบครัวได้ไหม มันเป็นได้นะคะ ไปต่อด้วยกันเข้ากันได้ดี แต่ในบางสิ่งบางอย่าง คุณเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้กันและกันเสียใจ มันทำให้เราลังเลที่จะไปต่อกับเขา ไพ่อยากบอกว่า มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ คุณจะจบความสัมพันธ์กับเขาก็ได้ หรือคุณจะพัฒนาไปเป็นครอบครัวก็ได้ อยู่ที่ตัวคุณเลือกเอง คุณเป็นได้หรือไม่เป็นก็ได้ อยู่ที่ใจเราเลยค่ะ สำหรับคนเลือกกองที่2นะ ถ้าเราเลือกที่จะไปต่อกับเขา เรื่องเก่าๆ เราไม่รื้อขึ้นมาพูด เราไม่ชวนทะเลาะเรื่องเก่าๆ เคลียร์กันให้มันเรียบร้อยจบกันแล้วก็ให้มันจบไป ไม่ต้องชวนทะเลาะ มันก็สามารถไปต่อสร้างครอบครัวด้วยกันได้นะคะ สำหรับคนเลือกกองที่2 สำหรับคนเลือกกองที่3 เป็นครอบครัวได้ 100% ค่ะ เพราะอะไร ต่างคนต่างปรับเปลี่ยน ต่างคนต่างคิดหาวิถีทางที่จะรักษากันและกัน และไปต่อด้วยกัน ต่างคนต่างสนับสนุนกัน เอื้อเฟื้อต่อกัน และต่างคนต่างรักใคร่หลงไหลซึ่งกันและกัน มันมีความเห็นอกเห็นใจ และลุ่มหลงอยู่ในเนื้อไพ่ในหน้าไพ่ มันมีทั้งความรักความหลง และใจดีให้กันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมกันในทุกๆด้าน การงานการเงินความรู้สึก มั่นคงจริงจังตรงไปตรงมา สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันยันแก่เฒ่ามีลูกมีเต้าด้วยกันได้เลย หมออยากแค่ฝากเรื่องการเงิน การเงินไม่ได้แปลว่าเขามาหลอกเรา แต่ต่างคนต่างจริงใจให้กันนี่แหละ แต่ว่าถ้าการเงินติดขัดมีปัญหา หมอกลัวว่าในอนาคตมันจะเป็นเรื่องทะเลาะกันทำให้เกิดปัญหาครอบครัว แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะเลิกกัน แค่เตือนไว้ว่าให้บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะคะ เพราะว่ามันติดไพ่ใบนี้คือเขาเห็นหรือเราเห็นเรื่องเงินมันสำคัญกับการใช้ชีวิตนะสำหรับคนเลือกกองที่3รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตามกดแชร์หรือกดเซฟคลิปนี้ไว้ เพื่อกลับมาเตือนใจเราหรือกลับมาดูว่ามันตรงหรือไม่ตรงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ